ใครตามหาอัลติสสีดำบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะคะ นานๆจะมีหลุดเข้ามานะคะ เป็นตัว 1.6G ปี 2019 รถปลดระวางประวัติศูนย์นะคะโฉมไม่ได้ change นะคันนี้ ได้ไฟหน้าสวยๆ ใสๆ เป็นแบบ multi-reflector นะคะยางนะคะ ปี 23 ใช้งานได้ยาวๆ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ประวัติศูนย์100%นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 บาทเท่านั้นเองนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ แถมให้อีก 1 ปีนะคะ ซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นัดมีรถอัลติสสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นรถสีดำสีหายากด้วยนะ รถปลดระวางประวัติศูนย์100%นะคะ กับตัวอัลติส 1.6G ปี 2019 นะคะ ประวัติศูนย์100%การันตีโครงสร้างเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ คันนี้เป็นโฉม 19 ต้นปีนะคะ ยังเป็นโฉมไม่ได้ change อยู่นะ ราคาค่าตัว 419,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,200 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย ใครที่สนใจนะคะ หารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ รถรุ่นนี้นะคะอึดถึกและทนมากๆนะคะ รับรองว่าลูกค้าเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเป็น 10-20 ปีเลยนะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้เลย เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยนะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ 2.79%ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 8กไก่รอริง 5983 กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ ไฟหน้าของรถนะคะ เป็นแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานนะคะ พวกสันเหลี่ยมโคมตรงฝากระโปรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆนี้เห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน 419,000 บาท ได้รถปี 2019 ไปใช้งานกันเลยนะผ่อนอยู่ประมาณ 7,200 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ มาดูกันต่อส่วนล้อของรถนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางขอบ 16 นิ้วนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นยางปี 23 เลยนะ ยางปีใหม่ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าดอกยางเนี่ยเหลืออยู่เยอะมากนะ ส่วนช่วงล่างของรถเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์คแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนซีลเดิมๆเม็ดอาร์ตมีเห็นเด่นชัด หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้อึดถึกและทนมากๆนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถเลยผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเลยนะสำหรับกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูคนขับเลยนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะมีให้ครบ 2 ดอกเลยนะ ตัวจริงตัวสำรองนะคะ ภายในคันนี้เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้ว แอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศา กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้ มีแอร์แบ็กให้ 7 ใบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ เลขไมล์นะคะคันนี้ อยู่ที่ 140,000 กว่าโลนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะคันนี้ 147,820 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์100%นะเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะ เครื่องยนต์รุ่นนี้อึดถึกทนนะคะ ลูกค้า แล้วก็นิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่เนาะซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยเขาวิ่งกันทีเป็นล้านๆโลก็มีนะ ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ลูกค้าใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะ เครื่องเล่นเสียงวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้ Air Analog หมุนมือปรับได้ 4 ระดับเป็นรถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆ ที่วางแก้วน้ำด้านใบ 2 ใบนะ มีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้สวยมาก เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจเบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะใครสนใจหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ นัดแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ได้เป็นรถสีดำนะคะ อัลติสสีดำบอกเลยว่าหายากมากนะนานๆจะเข้ามาทีนะคะ ใครสนใจหรือตามหาอัลติสสีดำอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ รับรองว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ที่เสียบชาร์จไฟด้านหลัง2รูเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดโครงสร้างเดิมๆทั้งคันลูกค้าการันตีให้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เรามีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ 1 ปีด้วยนะลูกค้า ประกันเครื่องเกียร์แถมให้ฟรี 1 ปีนะคะ ตัวประกันเครื่องเกียร์นี้คือซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ลูกค้าเข้าซ่อมศูนย์โตโยต้าได้เลย รับรถไปถ้ารถมีปัญหาอะไร ซ่อมศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้ ไฟท้ายคันนี้นะคะ ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ LED ไฟทับทิมติดตั้งเรียบร้อยแล้วโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้แล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มีเห็นชัดเจนนะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง กว้างนะคะ บรรจุเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะ คานด้านในนะคะ ตรงๆเลย คานไม่มีคดไม่มีงอนะ เม็ดอาร์ตนี่เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบ ซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้านี่ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตนี่เห็นชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคัน เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทโคอิโตะโลโก้มีชัดเจนนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆหัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลัง สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีขอดไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ รับรองว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอนนะ ผ่อนได้ 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้นนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าหลักๆเลยนะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนสลิปเงินเดือน แล้วก็statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ หรืออาชีพค้าขายก็ออกได้นะคะ อาชีพธุรกิจส่วนตัวอาชีพต่างๆ ออกได้หมดนะ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ทางร้านมีแบงค์รองรับหลายสถาบันนะลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาดูต่อนะในส่วนของแผ่นเพจของรถคันนี้ ตัวแผ่นเพจมีติดให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรง รถปี 2019 ต้นปีนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีถอดไม่มีไขไม่มีเขียบเขยื้อนบอดี้ภายในนะคะ สวยๆ ไม่มีช้ำเลยคันนี้ 419,000 บาทได้ปี 2019 ไปใช้งานนะคะผ่อนอยู่ประมาณ 7,200 นะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ใครสนใจนะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานก็ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ ลูกค้า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะก็ประมาณ 16 กิโลลิตรนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เครื่องยนต์คันนี้เดิมๆ ไม่มีสั่นไม่มีสถาน ไม่มีการกลับเครื่องเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมการันตีให้เลย คานด้านหน้านะคะคานหน้าหม้อน้ำเนี่ยคือตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหัวน็อตเนี่ยไม่มีถอดไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ หรือว่าคานด้านในนะคะ ตัวคานด้านใน part อะไรมีเห็นชัดเจนเลยนะ คานตรงๆเช่นกันนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลย พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบเลยนะคะคันนี้สีหน้าห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถเดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีเห็นชัดเจน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านในไม่มีถอดไม่มีเขียบเขยื้อนเม็ดอาร์ตด้านใน มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆการันตีให้เลยนะคะ หรือว่าหัวน็อตฝากระโปรง ตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีอยู่ครบเลยฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกก็ติดอยู่ครบเลยนะคะ รับรองว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจนะคะ หารถไว้ใช้งานแนะนำเลยเป็นตัวอัลติส 1.6G ปี 2019 นะคะ คันนี้รถปลดระวางประวัติศูนย์ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น 7,200 บาทเท่านั้น รายได้ 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคันนี้ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79%นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 7 ปี 84 งวด ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ภาษีพรบดูแลให้ มี warranty หลังการขายให้นะคะ แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้อีก 1 ปีนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ก็คือซ่อมศูนย์ได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ อึดถึกและทนมากๆนะคะ อะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกนะคะ แล้วก็ศูนย์บริการเนี่ยรองรับอยู่ทั่วประเทศเลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก็สำหรับวันนี้เนาะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ